สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพ่อทานข้าวเช้าอิ่มแล้วอันนี้พ่อคุกกล้ยกินกับยาหลังอาหารกินเลยพ่อกินเลยกินเลยกินได้เลยมันเก้าโมงแล้วเก้าโมงจะครึ่งแล้วเนี่ยกินยาก่อนเลยขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กําลังใจพ่อกับแม่นะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความจเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆเรื่อย,ยค่ะ นี่แม่นั่งอยู่นี่นะคะเอ๊ะแม่จ๋าอันนั้มาหน่อยเอ่อบิดตัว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 กินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้วค่ะกินข้าวเหนียวกับแกงผักปังแกงเองนะคะื้อแหมใส่แหนม่แหมซื้อซื้อผักปังมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานเมื่อวานไปโรงพยาบาลน,นะคะมันขยับเป็นยังไงสวัสดีค่ะ เมื่อวานพ่อไปโรงพยาบาลนะคะหมอหัวใจนัดตรวจคะ่ะดีหมดทุกอย่างเลยได้ยามากินสามเดือนนัดทีนัดอีกทีนู่นยี่ห้ากันยายนสองพันหกสิบเจ็ดพ่อแข็งแรงสุขภาพดีหมอชมว่าพ่อดีทุกอย่างเลยขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อขอแม่นะคะขอบคุณมากคะ่ะ ันนี้พ่อกำลังกินกล้วยนะคะกินกล้วยกับยาหลังอาหารเชา้าพ่อมีน้ำเต้าหู้แล้วก็ชามะนาวที่ลูกสาวซื้อมาฝาก สามถุงลูกสาวคนโตแล้วร้อนอ,นอุ่นๆน,น้ำเต้าหู้ซื้อมาให้กินทุกเช้า หอมไห,ห,ห,หมคะต้องใส่ใส่ห,หอม โอ้ก่นหมดเกลี้ยงเลยเก่งมากมก